สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงษ์ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านพยุงวงษ์โดยประดมเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ประดมมาบ้านปากบุ่ง ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 13 มีนาคม 2565 ค่ะ ผ่านมานาพี่น้อง หน้าพระลานค่ะ ที่เลี้ยวลงไปนั่นคือพระลานหิน ลานหินทั้งนั้นนะคะพี่น้อง แล้วเห็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีหลายต้นค่ะ เรียงรายกันอยู่ สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งเด้อค่ะ ว่าเป็นต้นอีหยัง เดี๋ยวหาทางลงค่ะพี่น้อง หม่องนี้ก็คือลานหินที่มีมาตั้งแต่สมัยเก่าแก่แล้วค่ะ เป็นลานหินเกิดจากธรรมชาติ พ่อบ้านค่ะ พ่อบ้านเป็นคนขับรถ หาทางลงก่อน นี่ค่ะ เกิดเรียงรายกันเต็ม มีดอกสีขาวเหลียวไป สิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ สิไปจอดฮ่มนี่ค่ะพี่น้อง ต้องโค้งไปลงทางพุ้น มื้อนี้พามาชมบรรยากาศลานหินค่ะ ลานหินเป็นเดิ่นเลยเด้อพี่น้อง มีมาแต่เก่าแต่แก่ เกิดจากธรรมชาติค่ะ เกิดจากธรรมชาติ นี่ไปจอดฮ่มไม้ จอดร่มนี่แหละ นี่ค่ะ เป็นดอกสีขาว เขาเอิ้นว่าดอกพุดผาค่ะพี่น้อง ดอกพุดผามีดอกสีขาว ช่วงนี้เป็นยามบ่ายค่ะ แดดจ้าแฮง ดอกก็เลยสิเฉาๆ แหน่จักหน่อย แต่ว่าถ้ามาตอนเช้าๆ ดอกสิบานสดชื่นงาม นี่ค่ะ เป็นดอกหลายช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนกุมภา เดือนมีนา เป็นดอกงาม นี่ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับผู้ที่เคยเห็นแล้ว แต่ว่าได้เบิ่งอีก กับผู้บ่ทันเคยเห็นดอกพุดผาค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าดอกพุดผา ต้นพุดผามีชื่อเอิ้นต่างกันค่ะ ข่อยด่าน ข่อยหิน พุดสีดาดง ก็มีชื่อค่ะ เป็นดอกหลาย นี่ค่ะดอก มีกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมอยู่ ลักษณะก็คล้ายๆ ต้นข่อยนี่ค่ะ ต้น นี่ค่ะ คือเอิ้นลานหิน เป็นลานหินธรรมชาติ มีต้นพุดผาเกิดขึ้นค่ะ นี่ มีที่เดียวในหมู่บ้านนี้ค่ะ ดงพุดผาก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่ามันหลายเอาเหลือ นี่ค่ะ ให้พี่น้องได้ชมกันชัดๆ เลยค่ะพี่น้อง หลายต้นค่ะพี่น้อง ถ้าจะชมพุดผาต้องมาพระลานหินที่บ้านปากบุ่งจ้าพี่น้อง มาชมได้ที่นี่เลยจ้า ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ มีอยู่ นี่ช่วงบ่ายค่ะ โอ้ย เสียดายบ่ได้มาถ่ายตอนเช้าๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ดงพุดผาก็ว่าได้ค่ะพี่น้อง ไทบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์ค่ะ ลานหินนี่เอามันมาตาก ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่รับชมที่ให้กำลังใจประดมตลอดมา โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ วันนี้โชคดีมีชัยไปมาปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า